ว้าว ตรงนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่มีหลังคาระฆังห้อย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 เต็มไปหมดเลยนะพี่เนาะ เนี่ย สวัสดีพี่ๆทุกคนขอต้อนรับเข้า สู่ช่องพี่นัท ชาแนล เมื่อวานนี้อยู่บุญบั้งไฟ วันนี้เข้าวัด ว้าว สาธุ ให้มาทายกันสิ ว่าเราอยู่พระวัดไหน อันนี้เป็น พระปางประจำวันเกิดของหนูนะพี่ ปางไสยาสน์ หนูเป็นคนเกิดวันอังคารนะ มีพี่เณรต้อนรับ นะคะ วัดนี้ อยู่ที่ไหนเนาะนี่มีต้นในนี่ด้วย มีปิ่นโตยักษ์ ของออมสิน ต้นอะไรเนาะ ใส่ขาสั้นเข้าพระธาตุได้บ่จ้ะ ใครใส่ขาสั้นมาเป็นไรบ่ ขอบคุณค่ะ
มันขึ้นลงแล้ว
ฮะ
ไปอันฝนลมฝน
อ๋อ ฝนมันตกแรงหลาย ลมมันเลยพัด นี่แม่เขาบอกฝนมันตกเยอะ ลมมันเลยหล่นเยอะเลย พัดเยอะนะ อันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุขามแก่น นะคะ พี่ๆทุกคน ตอนนี้กำลังทำ บูรณะ ก็มีเณร เณร เณร แล้วก็เณร โอ้ หินก้อนนี้สวยจัง มีเณรน้อยเยอะแยะเลย เรามาอยู่ที่นี่2 ปีเราไม่เคย มาวัดพระธาตุขามแก่นนะพี่ ไม่เคยมาจริงๆนะ เพิ่งมานี่แหละ นู่น นู่น เดินแบบให้ดีๆ เดินแบบ เดินแบบ เท่เลยตรงนั้นน่ะ <laughs> นั่นเรามาพาไทยอุดรมาเข้าวัด นะคะ พี่ๆทุกคนมาทำบุญ มาสะเดาะเคราะห์ อู้ไทยอุดรทางนี้น่าสน นี่ วัดพระธาตุขามแก่น นี่ นี่เห็นไหม พระธาตุขามแก่น อยู่มา2 ปี ได้ยินแต่ชื่อ ไม่เคยมา ว้าบ นู่น มีฆ้องยักษ์ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ อันเนี้ยเหมือนเป็นขอนไม้เห็นไหม เหมือนร้านเราสถานีเป็ดน่ะ เขาก็จะมีขอนไม้อย่างเงี้ย เห็นไหม ก็คือสัญลักษณ์ของเมืองขอนแก่น เดี๋ยวเราจะไปดูปลากัน เราจะไปดูปลายักษ์ เขาบอกว่าข้างในมีปลา พระธาตุอยู่ตรงไหน อ๋อโบสถ์อยู่นู่น พระธาตุอยู่ไสไอ้ ว้าวบรรยากาศร่มรื่น มาก อ๋อมีอันนี้ต้นอะไรนี่ ต้นพิกุล ต้นโพ ต้นไทร โอ้ร่มรื่นมาก เราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันเนอะพี่ๆทุกคนเนอะ อยู่มา2 ปีไม่เคยเจอ เข้าตรงไหนแล้วเนี่ย นี่ เราก็ ชมเขาจะไม่เปิดให้เข้าไปในอุโบสถนะเพราะว่า ไม่ได้มีงานไม่ได้มีอะไรเนาะ โอ้ยนี่ เราก็จะมาเจอดอกไม้ต้นไม้แปลก แล้วต้นอะไรเนี่ย สวยดีนะ อยู่ที่วัด นี่ โอ้เพื่อนมีน้ำตกด้วย มีสะพานพร้อม อันนี้ต้นอะไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะแล้วมีองค์พ่อปู่ด้วย โอ้น้ำใสมากเลยอ่ะเขาทำความสะอาดบ่อยมั้งเนี่ย เดี๋ยว นี่ทางนี้ก็น้ำใส บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะพี่นะ ก็วันนี้พาไทยอุดรมา ถวายสังฆทานนะถวายสังฆทานแล้วก็รดน้ำมนต์นะ เสร็จแล้วนางก็คุยกับพระอาจารย์อยู่ เมื่อวานเช็คอินที่หน้าวงหมอลำวันนี้ก็ขอเช็คอินอยู่ที่วัดแล้วกันนะคะพี่ๆทุกคน ไปเดี๋ยวไปดูปลากัน นี่ แล้วนี่ก็จะมีปลา ก็จะเป็นซุ้มยื่นออกมากลางน้ำ ว้าว โอ้โห เราไม่มีเหยื่อมาให้ คุณทำไมเยอะอย่างนี้ ปลาดมีทั้งปลาคาร์ฟ มีทั้ง ปลาดุกโอ้โหตัวยังใหญ่ โอ้ปลาสารพัดปลาเลยพี่ เดี๋ยวนะรอบมารอบหน้าเราจะเอาเหยื่อมาฝากนะเราไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะ เต็มบ่อเลยนู่นนะปุ๊บปั๊บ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  ไปแล้วนะ วันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันนะคะพี่ๆทุกคนเนาะ เอาความ ทุกข์ความโศก ปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกนะ รดน้ำมนต์กับวัดไปแล้วนะคะพี่ๆทุกคนเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นองค์พ่อปู่ นะคะ นี่ไหว้ปู่ก่อนนะ ไหว้ปู่ก่อนนะ อันนี้คือองค์ปู่พญาศรีสุทโธนาคราช สาธุสาธุขอ FC ในช่องจงมีความสุขความเจริญ หายเจ็บหายไข้หายป่วยทุกคนด้วยเถิดสาธุ สาธุแล้วไปไปไป อันนี้ก็โอ้โหนี่ ชอบอะไร ชอบต้นตาลเห็นไหม พอมันมีต้นตาลมาปุ๊บ เรา โอ้โห เราไม่อยากคิดนะ ตอนกลางคืนเนาะ บรรยากาศมันจะเป็นไง แต่ตอนนี้อะฝนจะตกนะ ก็พาไทยอุดรมารดน้ำมนต์ถวายสังฆทานนะ หลังจากที่นางหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแล้วนะคะ พี่ๆ 2 ปีแล้วที่เรามาอยู่ที่ขอนแก่น เราไม่ได้มาไหว้พระธาตุขอนแก่น ขามแก่น นี่ ตรงนี้ก็กำลังบูรณะอยู่นะคะ ไป กลับบ้าน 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 ฝนจะตกแล้ว ไม่ทันฝน ไป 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 กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน ว้าว ขอบคุณสำหรับพี่ๆ ทุกคนที่ชมคลิปให้ในวันนี้นะจ๊ะ ก็ทำคลิปเรื่อยๆ เนาะ วันนี้ฝากชมด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ